คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจาก 3 สำนักดังมาฝากท่านผู้ชมสำนักแรกซุ้มหวยสำนักต่อมานกตาทิพย์และสำนักสอลายไทยเพื่อใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 พฤศจิกายน 2563 ครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมสำนักนกตาทิพย์งวด 16 พฤศจิกายน 2563 ข้อมูลบนครับท่านผู้ชมให้เลขเด่น 2 มาครับโดดๆเด่นๆและชุด 2 ตัว 2 3 2 4 2 7 2 8 ครับข้อมูลบนนะครับสำนักนกตาทิพย์ก็ให้โชคให้ชัยเราบ่อยครั้งครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปครับท่านผู้ชมครับสำนักต่อมาครับเป็นสำนักซุ้มหวยครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับขวามือของท่านผู้ชมนะครับให้เลขวิ่ง0แล้วก็04ก็เข้าไปครับท่านผู้ชมเรามาดูทางซ้ายมือของเรานะครับ16 พฤศจิกายน 2563 สำนักซุ้มหวยให้เลขเด่น3มาครับแล้วชุด3ตัวและชุด2ตัว39 38 31ครับบนล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังได้ยิ่งดีครับเพราะว่าชุด2ตัวให้มาแคบมากครับแค่3ชุดเท่านั้นครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับแอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับเราไปดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับสำนักสอลายไทยครับเราไปดูผลงาน3งวดที่ผ่านมาครับโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะงวด1ตุลาคม 2563 สำนักสอลายไทยก็ให้ข้อมูลบนมานะครับให้เลขวิ่งเลข3กับเลข8แล้วก็เลข3กับเลข8เข้าไปที่ท้าย3ตัวรางวัลที่1ที่893และงวด16ตุลาคมครับเลขวิ่ง1ก็เข้าไปที่051และงวดล่าสุดครับท่านผู้ชมและงวดล่าสุดครับท่านผู้ชม1พฤศจิกายน 2563 เลขวิ่ง0ก็วิ่งเข้าไปที่404ครับ3งวดติดครับเราไปตามงวด16พฤศจิกายน 2563 ครับ สำนักสอลายไทยให้เลขวิ่งบนมาเลข2กับเลข9เน้นที่เลข2นะครับและชุด2ตัว24 27 94 97ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 พฤศจิกายน 2563 แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ